สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้มาด่วนอีกแล้วครับ แจ้งข่าวดีอสมแต่ว่าด่วนนะครับ มีโอกาสอีกหนึ่งสัปดาห์ครับ หมดเขตยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกห้า มีมีอะไรครับไปดูในคลิปครับ ก็เรื่องเดิมครับ ก็คือก่อนหน้านี้ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขครับได้เปิด ให้อสม หรือบุตรอสม ยื่นใบแสดงความจำนงขอรับการคัดเลือก เข้าศึกษาหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลหนึ่งปีเรียนฟรีนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยขยายเวลาถึงวันที่สิบแปดพฤษภาแต่ก็ปรากฏว่า ยังมีอสมสมัคร สมัครไม่มาก ยังไม่ถึงโควต้าที่ กระทรวงสาธารณสุขต้องการ ที่จะพัฒนาศักยภาพอสมนะครับเขาก็เลยขยายเวลาออกไปอีก คราวนี้น่าจะเป็น ขยายเวลาเป็นครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าใกล้จะเปิดเรียนแล้ว สถาน ศึกษาวิทยาลัยพยาบาลที่จะ เป็นผู้ผลิต ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยเขาจะเปิดเรียนแล้วนะครับ ก็แจ้งมาให้กับอสมทราบใครที่มีคุณสมบัติ ก็ยังยื่นใบแสดงความจำนง ขอรับการคัดเลือกได้ที่รพสตที่เราเป็นอสมอยู่นะครับรพสตต้นสังกัดที่เราเป็นอสมอยู่นะครับ มีตัวอสมไปสมัครก็ได้ หรือบุตรอสมไปสมัครก็ได้ โดยใบแสดงความจำนง ที่จะกรอกแบบฟอร์มและส่ง พร้อมกับเอกสารแนบนั้น อยู่ที่รพสตมีแล้วนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมท่านผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี่ สแกนไปดูรายละเอียดได้นะครับ อ้าวหมดเขตยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกห้านะครับอสมจะไปเรียนอสมก็ไปแสดงความจำนง กับรพสต ถ้าอสมไม่ไปแต่ว่าอยากจะให้บุตรไป ก็ไปแสดงความจำนงที่รพสต ภายในยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกห้าจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ดังต่อไปนี้นะครับ มาดูคุณสมบัติอสมก่อนนะครับอายุ สิบแปดถึงห้าสิบ ปีนะครับข้อที่หนึ่งอายุไม่เกินห้าสิบ ข้อที่สองสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือเทียบเท่า ตามที่กระทรวงสาธารณสุขรับรองสองข้อแล้วนะครับคุณสมบัติทั่วไป ข้อที่สามเป็นอสมมามาแล้วไม่น้อยกว่าสองปี ข้อที่สี่เป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายและจิตใจสมบูรณ์มีบุคลิก ที่เหมาะสมไม่พิการ หรือผิดปกติทางด้านร่างกายและจิตใจอันเป็นอุปสรรคต่อการศึกษาและการประกอบอาชีพนี่คุณสมบัติทั่วไปนะครับส่วนคุณสมบัติเฉพาะ ผู้แสดงความจำนงจะขอรับการคัดเลือกต้องมีความสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับน้ำหนักตัวไม่น้อยกว่าสี่สิบกิโลกรัมและก็ถ้าเป็นสุภาพสตรีต้องไม่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์นะครับต้องไม่อยู่ ต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์นะครับถ้ามีคุณสมบัติก็ติดต่อเจ้าหน้าที่รพสตของท่าน หรือหน่วยงานที่เราเป็นอสมอยู่นะครับเอกสารหลักฐานประกอบไปด้วยรูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือนนะครับ สองรูป หนึ่งถึงสอง รูปเตรียมไว้เลย สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาบัตรประจำตัวอสมสำเนาวุฒิการศึกษา ที่เหลือ ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่รพสตเขาเลยเขาจะดำเนินการให้เอกสารที่เหลือนะครับเราเตรียมแค่นี้พอ เอาในกรณีที่อสม จะยื่นแสดงความจำนงเองมีหลักฐานแค่นี้แต่ถ้าเป็นบุตร ไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับบุตรครับ หากอสม ไม่ประสงค์จะไปเรียนหรือมีคุณสมบัติไม่เพียงพอก็ให้บุตรไปก็ได้นะครับ บุตรอสมต้องมีอายุระหว่าง สิบหกถึงห้าสิบ ปีนะครับ สิบหก ปีขึ้นไปถึงไม่เกิน ห้าสิบ ปีนะครับ แล้วก็เป็นผู้สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือเทียบเท่าตามที่กระทรวงศึกษาธิการรับรอง บิดาหรือมารดาโดยสายเลือดหรือโดยกฎหมาย ต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นอสมมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีนะครับ มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์มีบุคลิกภาพที่เหมาะสมไม่มีความพิการหรือผิดปกติทางด้านร่างกายและจิตใจอันเป็นอุปสรรคต่อการศึกษา และการประกอบอาชีพนี่คือคุณสมบัติของบุตรอสมนะครับ พ่อแม่เป็นอสมมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีบุตรมีสิทธิ์นะครับบุตรต้องอายุไม่เกินห้าสิบ แล้วก็จบม หกนะครับอย่างต่ำ แล้วก็คุณสมบัติเฉพาะ สูงไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรน้ำหนักตัวไม่น้อยกว่าสี่สิบกิโลกรัมถ้าเป็นสุภาพสตรีต้อง ไม่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์นะครับ ก็สมัครได้ทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ทีนี้หลักเกณฑ์เกี่ยวกับบุตรอสมนะครับ เขาให้ครอบครัวหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งครอบครัว ถ้าบิดามารดาที่เป็นอสมไปสมัครแล้วบุตรก็ไม่ต้องสมัครทำนองนี้นะครับแต่ถ้าบุตรสมัครบิดามารดาก็ไม่ต้องสมัครเพราะว่าเขาจะเอาหนึ่งคนเท่านั้น เขาไม่เอาครอบครัวแล้วสองคน นะครับ เอาละครับเอกสารที่จะไปติดต่อณหน่วยบริการที่ เป็นอสมอยู่พ่อแม่เป็นอสมอยู่ก็คือเอกสารที่จะต้องได้ไปเอาไปครับรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมแว่นตาดำถ่ายมาแล้วไม่เกินหกเดือนนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว หรือขนาด สามคูณสี่ เซนติเมตรนะครับ เตรียมไว้เลยสองรูป สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาวุฒิการศึกษา สำเนาใบเกิด สำเนาสูติบัตรนะครับแล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวอสมของพ่อหรือแม่นะครับ เอกสารอื่นๆ ทางรพสตหรือหน่วยบริการ ที่พ่อแม่เป็นอสมอยู่นั้นเขาเตรียมการไว้ให้แล้วนะครับเอาละครับทั้งหมดนี่หมดเขตยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ยยังไปติดต่อได้เป็นวันสุดท้ายนะครับยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม สรุปก็ถือว่าเป็นข่าวดีพี่น้องอสมและบุตรอสมมีโอกาสอีกหนึ่งสัปดาห์ วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาเป็นวันสุดท้าย พ้นวันที่ยี่สิบเจ็ดไปหมดเขตนะครับ แจ้งผู้สนใจทราบ ตามที่กล่าวมานี้ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ